เรื่องของโอลิมปิกนะ ก็นักกีฬาเราลงแข่งขันต่อเนื่อง แล้วก็หลายๆคนเองก็เข้าใกล้กับการกับการจะคว้าเหรียญรางวัลพี่เจ อย่างเช่นมวยสากลสมัครเล่นชาย
ใช่
นะเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีที่ลงแข่งขันบรรจงสินศิรินะครับ ในรุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม อันรุ่นเดียวกับมนัส บุญจำนงปะ
อ่าเป็นหกสิบสี่คือคือคืออย่างนี้มันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าอ่าน้ำหนักโอลิมปิกเนี่ยมันมีการปรับ
ผม อ่าหกสิบสี่ อ่า ครับ
สมัยก่อนมันจะเต็มเต็ม weight เหมือนมวยเลย
เออ
อ่าเฟเธอร์เวทห้าสิบเจ็ด
อ่า
อ่านะครับแล้วก็ซูเปอร์เฟเธอร์
ครับ
ก็เป็นอ่าหกสิบแต่ว่าหลังๆอ่ะเขาปรับเพราะว่าเขามีการซอยน้ำหนักทิ้งแต่ก่อนมันจะมีรุ่นอ่า
ครับ
paperweight
ครับ
flyweight อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาปรับแล้วเขาก็เลยกลายว่าเอาน้ำหนักขยับมา
อืมอืม ครับ
มันจะมีรุ่นหนึ่งตอนนั้นที่ฉัตรชัยเดชาแต่ก่อนต่อยฟลายเวท
อ่า ครับ
ก็ขยับไปต่อยแบนตัมได้เพราะว่าน้ำหนักเขามีการปรับเพื่อ เขาดูว่าแต่ละชาติแบบบางบางชาติไม่มีนักกีฬารุ่นเนี้ยแต่ว่ามันมีพิกัดกลางที่เฮ้ยคุณขยับน้ำหนักมาสักสองกิโลไหม
อืม อืม
คุณจะมาอยู่พิกัดนี้ได้ก็จะมาเจอกันแล้วมันก็ทำให้การแข่งขันมันดูคู่คี่สูสีขึ้นเพราะว่าบางรุ่นอ่ะไอ้คนเก่งมันก็เก่งอยู่งั้นอ่ะ
อืม ครับ ก็ได้แชมป์อยู่นั่นแหละ
อ่าบางทีก็ก็ทำให้มันแบบแต่ละชาติมีโอกาสมีส่วนร่วมเพราะบางบางประเทศก็บอกว่าถ้าแข่งรุ่นเนี้ยผมไม่มีตัวนักกีฬา
อืม
ผมไม่ต่อยแล้วกันเนี่ยมันก็กลายว่ามันก็ไม่ทั่วถึงในความเป็นโอลิมปิกอ่าอันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญเพราะว่าเอาเป็นว่าจำแล้วกันว่านักกีฬาไทยรุ่นไหนก็พอ
อืม อืม ใช่ ครับ ใช่หกสิบสามจุดห้า
อืมนะครับ
กิโลกรัมพี่เจก็เมื่อวานที่ผ่านมาบรรจงสินศิริครับเจอกับทางเชซุสนาซาเรสโควาโรเมโรจากเวเนซุเอลาครับเราเองตกเป็นฝ่ายตามก่อนนะในยกแรกเนี่ยสองต่อสามสุดท้ายกลับมาชนะ
ครับ อ่า
ได้ห้าต่อศูนย์เลยนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนต่อไปเดี๋ยวไปเจองานหนักนักกีฬาจากคิวบาพี่เจ
โอ้โห
อาวาเลสบอร์เจส เอลิสแลนดี้นะครับนี่คือรองแชมป์โลกคนล่าสุดพี่เจ
อืม
แข่งขันคืนวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ตีสองยี่สิบหรือว่าช่วงเช้ามืดของวันที่สองสิงหาคมชนะไฟนี้คว้าเหรียญรางวัลแน่นอนการันตีเลย
อ่ะ ขั้นต่ำคือเหรียญทองแดงเพราะว่าจะเข้ารอบรองนะครับเพราะว่ามวยเนี่ยถ้าเข้ารอบสี่คนเนี่ยก็คือถ้าใครเข้าชิงก็ไปชิงเหรียญแต่ว่าเหรียญทองแดงในคู่เลย
ใช่ครับ ครับ ใช่
นะครับไม่ได้มีชิงดงชิงดำอะไรกันอ่ะก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับเหลืออีกก้าวเดียวนะครับในการแข่งขันครั้งนี้ส่วนเรื่องของอ่าหลังเกมอ่าเขาก็ให้สัมภาษณ์นะ
อืม ใช่ ใช่ครับ ใช่เขาก็บอกว่าเนี่ยรู้ตัวยกแรกเนี่ยเป็นรองนะครับก็คือจังหวะในช่วงแรกอาจจะยังเหมือนกับตื่นๆอยู่นะครับแม้ว่าจะอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็มีประสบการณ์
อืม อืม
ในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ค่อยๆพยายามคุมสติไว้เจยกสองยกสามค่อยๆคุมสติและสุดท้ายก็ใช้แผนการเล่นที่ซ้อมมาสุดท้ายก็พยายามจะปิดเวทีให้แคบลงแหละเดินบทเดินบีบเลยพี่เจแล้วก็พยายามที่จะต่อยให้ให้ให้เยอะออกอาวุธให้เยอะนะครับแล้วก็ชนะไปได้ก็ขอบคุณแฟนๆคนไทยนะครับที่ส่งใจเชียร์กันมาจะฝึกซ้อมเต็มที่หลังจากนี้แล้วก็จะคว้าเหรียญรางวัลกลับไทยให้ได้แม้ว่ารู้แล้วว่านัดต่อไปมันยากมาก
อืมเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเขาเดินเนี่ยเขาเดินจริง
ใช่เดิน
เพราะว่าถ้าตามกติการูปแบบของมวยสากล ในกติกาใหม่ที่เขาให้คะแนนเหมือนเหมือนมวยอาชีพนะ
ครับ ครับ
คือเขาจะมีกรรมการห้าคนแล้วเขาจะให้เป็นเสียงเนี่ยอย่างห้าต่อศูนย์เนี่ยคือห้าต่อศูนย์เสียงแล้วมันจะมีคะแนนย่อยอีก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยคือเอาตามตรงอ่ะ มันแล้วแต่สายตาเลย มันไม่มีกฎแต้มเหมือนสมัยก่อนนะ
แต่ก่อนมันแบบสิบห้าสิบอะไรเนี่ยสมจิตสมัยก่อนอะ
ฉะนั้นต้องมวยเดิน ใช่ อ่า คือเขาบอกว่าเฮ้ยยกเลิกกันนั้นเพราะว่าบางทีเจ้าภาพกดแล้วมันมันต้องกดกดพร้อมกันไง
เราไปเรื่อยๆสามจากห้าอย่างเงี้ย
กี่ทรงกี่เสียงมันก็เฮ้ยบางคนกดบางคนไม่กด ไม่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม
อ่า
ก็เลยปรับมานะครับปรับมาเป็นแบบนี่แหละ
เป็นยกนะ
เออดูเป็นยกดีกว่าแต่ปรากฏว่าไปไปมาเราก็ยังทำความเข้าใจอยู่นะเพราะว่านักกีฬาบางคนเนี่ยเขาต่อยสไตล์บ็อกเซอร์มาตลอด
อ่า อืม อืม
แล้วเราเห็นมาดูมันเขาต่อยเข้าแต่ปรากฏว่าเจอพวกมวยเดินไปเนี่ยคะแนนมันจะไปตรงนั้นนะครับเราก็ต้องปรับซึ่งช่วงหลังเนี่ยที่เราเข้ามา
อืม อ่า อืม
แปดรุ่นเนี่ย
อืม
นะครับก็เพราะว่าเราปรับสไตล์
เดิน
ล้างนักกีฬารุ่นเก่าๆอ๋อโอเคไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่สไตล์บางทีพอมันเป็นมวยสากลสมัครเล่นมากเนี่ย
อืม
แต่มันก็ย้อนแย้งนะ กติกาแข่งขันมันคือมวยสากลใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่มวยสากลสมัครเล่นหรอกมันคือมวยสากลนั่นแหละแต่ว่าเราไปชินคำนี้กันแล้ว
ใช่ อ่า อืม อืม
แต่แนวทางคือกติกาเหมือนมวยอาชีพเลย
ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็นนักกีฬาไทยตอนนี้ส่วนใหญ่ต้องเป็นพวกสายบู๊หน่อย
ต้องเดินแล้วก็เขาไม่ได้มีการบอกแต้มเหมือนสมัยก่อนนะพี่เจที่ว่ากดแล้วมันขึ้นตรงจอให้เลย
ถูก จริงๆมันต้องบอกนะอย่างน้อยจบสักจริงๆรู้ทุกยกอะไรเงี้ยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่มัน
มันบอกตอนตอนที่จบอ่ะมันจะบอก
บอกตอน จบยกเออ
ทุกๆครั้งแต่ว่าระหว่างเป็น real time ไม่ได้บอกไง
ไม่ได้บอกใช่
ไม่เหมือนแต่ก่อนสมัยสมรักอย่างเงี้ยมานัดสมจิต
โอ้ยยุคนั้นดูแล้วมัน
มัน
ถ้าพูดถึงในมุมคนคนเชียร์
ครับ
มันเข้าใจง่าย
อืม
อ่าแม่เราพ่อเราบางคนไม่ดูกีฬาก็แค่รู้ว่าเอออันนี้ต่อยโดนคะแนนขึ้นแต่ว่าบางครั้งเรื่องของคะแนนมันเนี่ยแหละที่มาที่ไปไม่ค่อยชัดเจนก็ทำให้เทควันโดก็เลยปรับเป็นเอากรอบไฟฟ้าเข้ามา
เออรู้หมดเลย ใช่ อืม
อ่าพอเอากรอบไฟฟ้าเข้ามาบางทีก็อ้าวมี
มีพลาดเหมือนกัน
เออระบบเพี้ยนอีกเตะเข้าไปเฮ้ยคะแนนไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันก็ ก็ดีนะผมว่าจริงนวมเนี่ยน่าจะเป็นนวมไฟฟ้านะ ต่อยแล้วหน้าเนอะเออช็อตดิ
ต่อยไปช็อตไหม
<laughs> จะได้จะได้ดูอาการไง
โอ้ย
ต่อยช็อตบุ้ยโอ้โหต่อยที่ปากเบี้ยวเลยโอ้โหอันนี้โดนแน่นอนเลยเดี๋ยวถ้าไม่โดนนี่ปากไม่น่าเบี้ยวเงี้ยเออหูอื้ออะไรเงี้ยนะ
โอ้โห
ดีเหมือนกันนะครับ
ไม่แต่ไอไอเกาะไอฟ้าเอเชียนเกมเทควันโดอ่ะน้องเทนนิสไง
อ่าใช่
ที่ผิดพลาดมันมันก็มี error ได้เหมือนกันถ้าเป็นเรื่องนั้นอ่ะ
โอ้โหแล้วกลับมาคว้าเหรียญทองได้นะ
อ่าก็โค้ชเชก็ประท้วงนะครับ
อันนั้นไม่ธรรมดา ใช่ใช่อ้าวสรุปผลงานกันดีกว่าของมวยสากลเรา
ก็ ครับผมอ่าก็แน่นอนนะครับว่าเราเองตกรอบไปสองคน
ครับ
คือ แปดสิบ กิโลกรัมชายรุ่นใหญ่สุดนะครับที่เราได้โควต้าไปวีรพลจงจอหอนะครับและอีกหนึ่งคนคือ หกสิบ กิโลกรัมหญิงธนัญญาสมนึกนี่ธนัญญาร้องไห้นะตอนที่แพ้เนี่ย
ก็ น่าเสียดายเนาะ
ครับ
ของธนัญญาน่าเสียดายแต่ว่า ของหลานพี่สมจิตอันนั้นคือหนักจริง
อืม คือคือต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้จริงๆ
นะครับ โอ้นั้นหนักเพราะ
สปีดหมัดเราช้ากว่าเยอะ
คือ รุ่นใหญ่เนี่ยเรานักกีฬาเข้าถือว่าเก่งแล้วเพราะลำพังจะหาตัวนักกีฬาที่เป็นรุ่นใหญ่ขนาดนั้นนะก็ยากแล้วก็ไอ้พวกรุ่นใหญ่เนี่ยฝรั่งมันธรรมชาติเลย
เก่ง โอ้ สมัยก่อนมีสุริยาปราสาทหิพิมายป่ะรุ่นใหญ่ๆอังคารชมพูพวง
ใช่ พรชัยทองบุราณ
อ่า
อ่าได้อังคารชมพูพวงนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
อ่า ครับ
นะครับยุคนั้นแล้วก็
นั่นคือใหญ่แล้วนะ อ่า
นนท์บุญจำนง
อ่า
อ่านนท์บุญจำนงก็ใหญ่ใหญ่สุดแล้วแหละเพราะว่าเป็นอ่าน้องชายของมนัส
อ่าอืมอืม ครับ
นะครับ
ใช่ครับผมก็แน่นอนว่าตกไปสองเหลืออีกหกนะครับก็จะแข่งขันสามสิบกรกฎาคมพี่เจเวลา
อืม
ห้าโมงห้าสิบสอง ก็วันนี้นะสิบหกคนห้าสิบสี่กิโลกรัมหญิงจุฑามาศจิตพงศ์เจอนักกีฬาจากโมร็อกโกสามทุ่มสองนาทีห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมชาย
อืม ครับ
ที่สันบ้านโหมดนะครับเจอกับนักกีฬาจากทางกาบูเวดี้นะครับก็แน่นอนว่าที่สันเนี่ยรองแชมป์เหรียญเงินเอเชียนเกมล่าสุดมาก็แพ้จีนเจ้าภาพ
อืม อันนี้ก็เป็นความหวังเรานะ
ความหวัง
อ่า
ก็ต่อยอีกรอบหนึ่งก็จ่อจะลุ้นเหรียญรางวัลแล้วทั้งสองคนนี้เลยรวมไปถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ครับ
สี่ทุ่มยี่สิบสองรุ่นเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมหญิงรอบสิบหกคนใบสนมณีก้อนเจอศึกหนักจากฝรั่งเศสเจ้าภาพด้วยอันนี้ก็ต้องดูเรื่องการตัดสินด้วยนะว่าเป็นยังไงหลายคนนั้นก็จับตาอยู่หนึ่งสิงหาคมนะครับสี่โมงสิบหกนาทีห้าสิบกิโลกรัมหญิงรอบสิบหกคนหวานจุฑามาศรักสัตว์เจอนักกีฬาจากอุซเบกิสถานนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับห้าโมงสี่นาทีรุ่นหกสิบหกกิโลกรัมหญิงสิบหกคนนะก็จันแจ่มสุวรรณเพ็งเจอนักกีฬาจากคองโกแล้วก็ปิดท้ายช่วงดึกของวันที่หนึ่งสิงหาคมตีสองยี่สิบ
ครับ
หกสิบสามจุดห้ากิโลกรัมที่บอกบายบรรจงเจอกับนักกีฬาจากคิวบาครับพี่เจ
อืมก็มีให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเวลาอาจจะ
อืม
ดึกสักหน่อยนี่แสดงว่าถ้าชิงเหรียญทองนี่เขาจะชิงช่วงนี้ไหม เป็นไปได้ไหม
หมายถึงก็ก็คงช่วงนี้แหละประมาณใกล้ๆเขาต่อยเรื่อยๆเลย
โอ้โห ตีสองเลยเหรอ
อ่าก็เรื่อยๆอ่ะ
โหนี่เราต้องรอดูกีฬาดึกแต่ก็
ก็ประมาณ
พูดถึงก็ดีนะแต่ไม่ถ้ามัน
มันก็สองทุ่มที่บ้านเขาไงใช่ป่ะมันก็อาจจะไม่ดึกสำหรับเขา
ใช่แต่ว่า นั่นแหละมันเป็นเวลาเขาไงแต่ของเราเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีนึงเพราะว่าไม่สงสารทีมคงทีมข่าวไง นะ
อ่ะผมผมถามพี่เจหน่อยมวยเนี่ยคิดว่าถึงเหรียญทองปะ อันนี้ถามมุมพี่เจ ว่าก็อยู่กับวงการมวยมาเยอะอะ
ผมว่า ผมว่า
มีไหมอันนี้พูดตรงเลย
อ่ะอ่ะผมว่าถ้าถึงนะ ว่าถ้าถึงผมผมเชียร์ทิติสัน
อ่าก็มีโอกาส
คือคือถ้าเกิดว่า เอ่อถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทิติสันเนี่ยผมว่าน่าน่าจะไม่ได้เหรียญละ
อืมอืมผู้หญิงไม่ไม่มีลุ้นเหรอถึงทองน่าจะยากใช่ไหม
นะคือ คือจริงผู้หญิงแต่ผู้หญิงลงนวมที่ผ่านมาถามโค้ชเขาก็เขาไม่ขี้เหร่นะ
วิจารณ์พลฤทธิ์
ใช่ไม่ไม่ขี้เหร่มันคือเขาลงนวมกับพวกตัวเต็งๆพวกในรุ่นเหมือนกันแต่ผมว่า
เออ อืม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 
คือจริงก็ไม่อยากบอกว่าอีกสักสมัยนะ
อืม
มันก็มันก็ต้องไหวแล้วเขาบางคนก็อายุสามสิบกันแล้วเนาะ
บรรจงก็สามสิบเอ็ด
เออ
นะหลายคนก็
ก็แป๊บๆนะอ่ะแต่ว่าที่สันแล้วกันถ้าจะมองว่าจะพีกอ่ะก็ต้องได้แต่บางทีอย่างที่ปั๊บถามเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชควาสนานะ
อืม อ่า อ่า ก็จริง
สมัยก่อนฉัตรชัยเดชาเนี่ย
อ่า
ตอนที่มาเป็นดาวรุ่งนั่นคือระดับแบบ
อืม ครับ
โอ้โหถูกคาดหมายว่าจะต้องได้เหรียญ
อ่า
โอลิมปิกอ่ะจนสุดท้ายเขาต่อยจนเขาแบบเลิกสมัยสุดท้ายอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ได้เหรียญนะครับมันเป็นเป็นเรื่องจังหวะคือ
อืม
สมัยนั้นอ่ะเกือบจะได้เหรียญปุ๊บก็ไปเจอตัวเต็งก็ตัดกันนะครับแล้วพอมันเจอกติกาใหม่ด้วยกติกาเนี่ยบอกตรงฟันฟันธงยาก
อืม อืมอืม ไปเลย ปราบเซียนอ่ะ
เออคือมันไม่ได้ดูแบบเรื่องฝีมืออย่างเดียวมันดูจังหวะด้วยว่าเกมมันนั้นมันเข้าทางไหมแล้วมันไม่ใช่เข้าทางแล้วเราถอยได้อย่างเดียวเราต้องเดินอีก
อืม อืม อืม
ยากยากมากกติกานี้
ใช่ก็อ่ะแต่ว่าฟันธงมีเหรียญนะมีเหรียญ
นะครับ อ๋อมีคือคิดว่า
มีเหรียญนะ
เอาคิดว่ามีทองแล้วกัน
มีทอง
อ่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้ทองเนี่ยผมว่าหลุดไปถึง ผมว่าก็ทองแดงอ่ะ
มีนะ
เออผมว่าก็ได้แค่ทองแดงคือไม่น่าไม่น่าไม่น่าถึงเงิน
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดข้ามไปเลยคือเป็นมีแค่ทองกับทองแดงเท่านั้น
อืม ที่สั่นเลย
เออใช่เท่านั้นเลยนะครับ
โอเค ครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ